ในงบประมาณเพียงแค่ 1 ล้านกับอีกแค่ 90,000 บาท คุณจะได้เป็นเจ้าของห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่สุดหรู อย่าง Volk Caravelle T5 คันนี้ค่ะ ซึ่งแตะถนนมาเพียงแค่ 70,000 กิโลแท้ๆ ซ่อมบำรุงอย่างดีพร้อมใช้งานด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุกคนเลยนะคะ พบกับเหน่งเน่งถีดาวของนำรงเวท CEO ของ Benz Motor Mall แล้วรถเข้าใหม่สด ๆ ร้อน ๆ ของวันนี้ค่ะ คือรถตู้สุดหรูอย่าง Volkswagen Caravelle นะคะ ที่จอดอยู่ทางด้านข้างเน่งตอนนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่า Caravelle เนี่ยเป็นรถที่มากี่คันก็ไปเร็วทุกคัน แถมคันนี้นะคะ อยู่ในงบประมาณที่แบบดีมากเวอร์ คือเพียงแค่ 1 ล้านกับอีก 90,000 บาทเท่านั้นนะคะ และนี่คือทั้งหมดที่คุณจะได้นะคะ ตั้งแต่เบาะ Super VIP นะคะ 2 ที่ในแถวหน้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะเอนนอน อารมณ์เหมือน flat bed แบบนี้ได้ตลอดทุกการเดินทางเลยทุกคน แล้วถ้าหากว่าเราน่ะอยู่ใน mood แบบว่าประชุมซูมก็ได้ กินข้าวแต่งหน้าใดๆเนี่ยก็คือลงตัวทั้งหมดนะคะ ก็สามารถที่จะปรับเป็นเบาะนั่งแบบสุดแสน VIP ได้ลุคท่านประธานแบบนี้ พร้อมกับการทำงานกับโต๊ะส่วนตัว ซึ่งอาจจะเป็นโต๊ะคอมโต๊ะทานข้าวหรือว่าโต๊ะแต่งหน้าก็ได้ ถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้หญิงเหมือนอย่างเนงนะคะ คันนี้ค่ะยังมาพร้อมกับทั้งจอนะคะ ใหญ่ที่สามารถปรับขึ้นลงแบบไฟฟ้าได้ ปรับลงให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ว่าสามารถที่จะใช้ได้อย่างสะดวกสบายแบบนี้นะคะ อีกชั้นหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือ privacy glass ตัวนี้ค่ะทุกคนเป็น ผนังที่มีกระจกกั้นนะคะ เรียกได้ว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆ ไม่ว่าจะคุยโทรศัพท์ที่เป็นความลับหรือว่าวาระของชาตินี่ก็สามารถที่จะคุยได้อย่างสบายใจเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นคาราเวลคันนี้นะคะ ยังหรูหราสุดๆ ด้วยเครื่องเสียง Focal ที่ติดมาอย่างรอบคันแบบสบายๆนะคะ รวมถึงเครื่องกรองอากาศนะคะ ในระบบ nanoe นะคะ เป็นการจับฝุ่นด้วยไอออน ซึ่งเรียกได้ว่าเหมาะมากๆกับยุค PM แบบนี้ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ Volks Caravelle แท้ๆ ที่ออกมาจากศูนย์ Volks Thailand หรือที่เรียกกันว่า Authorized Dealer ผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะ อย่างที่เราเห็นว่าจะมีโลโก้ของทาง dealer ติดอยู่ด้วย และเขาก็ built in แบบนี้มาจากใน dealer เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้เลยว่าทั้ง detail รายละเอียดความหรูหรา VIP ต่างๆเนี่ยก็คือฟินในแบบที่ดีที่สุดเลย เพราะว่าไม่ได้เป็นการไปบิวเอาข้างนอก แต่ว่าเป็นการบิวจากในศูนย์นั่นเองนะคะ สภาพใหม่กริบๆแบบนี้ค่ะ มาในโทนสีครีมสุดหรู เข้ากันเป็นอย่างดีกับลายไม้สีน้ำตาลที่เราเห็นแบบเป็นลายแบบ Open Pore นะคะ ดูหรูหรามากๆ ทั้งหมดนี้แตะถนนมาเพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นทุกคน จากออกใหม่รวมเบาะ VIP เนี่ย 3 ล้านปลายๆนะคะ แต่ตอนนี้จำหน่ายเพียงแค่ 1 ล้านกับอีก 90,000 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าผ่อนสบายๆ เดือนนึงแบบว่าอาจจะถึง 20,000 หรือเปล่าไม่รู้เลยทุกคน นอกจากนั้นนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ทุกคนชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในเมือง การวิ่งทางไกลระหว่างจังหวัดเนี่ย เครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซี ที่มีแรงบิดถึง 400 นิวตันเมตรเนี่ย สามารถพาคุณแซงจังหวะเร่งความเร็ว จังหวะเปลี่ยนเลนต่างๆ เฉียบคมอย่างแน่นอน รวมถึง Volkswagen เนี่ยนะคะ เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมมากๆในยุโรป เพราะระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยดีเยี่ยมเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครที่ขับระหว่างจังหวัด บ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเหลือความปลอดภัย ระบบเบรกต่างๆของเขาก็คือยอดเยี่ยมนะคะ มาตรฐานยุโรปเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ ขอแนะนำนะคะ 1.09 ล้านบาท โทรมาหาเราได้เลยนะคะที่ 092 924 5641 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคลิกทักแชทมาได้ที่ Line Official หรือคลิกลิงก์เว็บไซต์ด้านล่างนะคะ เพื่อรูปแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะคะ โอ้โห ได้เป็นเจ้าของห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ในงบประมาณเพียงแค่ 1 ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ